ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ โอเคเนาะ มื้อนี้นำสิมาเทรดในกระดานเทรดอ่าตัวใหม่เนาะที่หลายคนอ่ากำลังเป็นกระแสเนาะ อ่ะเดี๋ยวนำก็โอนเงินมาจากนั้นเนาะเดี๋ยวนำจะมาเทรดกันเบิ่งเนาะโอเคออเดอร์นี้ไปเลยเนาะในร้อยกับสิบเหรียญนะทุกคนเนาะอ่าไปเบิ่งเนาะออเดอร์นี้ที่ตัดสินใจ buy เนาะเพราะว่ามั่นใจเนาะเพราะว่าในส่วนของตามบทเรียนที่นำสอนเนาะก็คือในเทรนขาขึ้นเนาะหากมีแรงขายเข้ามาแทรกหนึ่งจังหวะเนาะให้ buy ขึ้นไปต่อในอีกหนึ่งอีกหนึ่งสเต็ปเนาะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะทุกคนสิ win บ่หรือสิ loss บ่เนาะอ่าสี่ สาม สอง หนึ่งโอเคสวยเนาะ win เนาะโอเคเนาะอ่าที่ผ่านมาก็เทรดเสียคือกันนะการเทรดก็มีได้มีเสียเนาะโอเค win ไปเนาะอืมเนาะโอเครอบนี้เนาะรอบนี้ได้นำไซในส่วนของตัวนี้จะเป็น RSI เนาะในสุคนเนาะอ่ามีอาการ sell เนาะมีอาการขายเข้ามาแล้วรอบนี้นำจะขายในจังหวะที่สองเด้ออืมโอเค มั่นใจละซ้ำเลยทุกคนปั๊บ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 โอเค ไปแปดสิบเนาะคือกดรัวเลยไปแปดสิบเนาะอ่าสังเกตเบิ่งเด้อเนาะโอเคตัวนี้เนาะก็คือนำขายเนาะมั่นใจเนาะอ่าจะเทรดตามบทเรียนที่ทุกคนเข้ามาเรียนเลยเนาะใครที่อ่าขอเข้ามาแล้วยังบ่ทันเข้ากลุ่มเนาะเดี๋ยวกำลังกำลังสิ add เข้ากลุ่มในมื้อนี้เด้อเนาะผู้ใดที่เข้ามาแล้วใครที่ยังบ่ทันเข้ามาก็ทักมาเนาะอ่านำแม่นเปิดสอนฟรีเนาะสำหรับเดือนสามเด้อเนาะผู้ที่เรียนก่อนก็ยังบ่ได้เรียนครบจบเทื่อเนาะโอเค win เนาะโอเค สวยงามหลายลูกอืมเนาะอ่าสำหรับออเดอร์นี้ก็ตึงเนาะอ่าการเทรดก็มีได้มีเสียเนาะแต่ว่ากำไรกำไรเนาะงบสองร้อยตัวนี้มาสามร้อยเนาะสามร้อยแปดสิบเนาะอ่านำจะเป็นเทรดสายซิ่งเนาะอ่าอันนี้แม่นสำหรับ วี ไอ พี member นะผู้ใดว่าโอเค อยากจะเป็น buy วี ไอ พี อย่างต่างๆก็โอเค ตัวนี้ก็ลองไป buy เนาะอ่าเทรดเอาค่าคอมเองบ่หรือว่าเอามาการสร้างทีมก็โอเคเนาะไปศึกษาเอาเด้อทุกคนเด้อเนาะโอเคอ่าเอาเดินนี้ข้ามไปก่อนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนำสิเอากำไรไปเลยเนาะอ่าต้นทุนสองร้อยเนาะอ่ากำไรร้อยแปดสิบเอาร้อยแปดสิบไปเลยเนาะเดี๋ยวจักหน่อยเนาะอ่าเนาะถือว่ามาเทรดอ่าอ่าปรับเงินกันอ่าช่วงนี้เนาะตลาดบิตคอยน์ค่อนข้างว่าตลาดคริปโตค่อนข้างว่าอาการบ่ค่อยดีนะเนาะการเทรดแบบระมัดระวังเอาเนาะเพราะว่าข่าวของ ยู เอส ดี ซี ก็ค่อนข้างว่าอ่าบ่ดีปานใดเนาะอ่าเมื่อเช้านี้ก็มีการหลุดเพกเองต่างๆเนาะโอเคไม้นี้เนาะบ่มั่นใจปานใดเนาะลองเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวย่อเบิ่งไกลๆกันเนาะว่าอดีตมันเคยเป็นแบบใดเนาะ ອືມ ເບິ່ງว่าจะ sell ได้อีกบ่นี่ มันลงสองรอบแล้วย่านมาต่ำเนาะ อ่า คือนำที่เบิ่งจากอดีตมันไกลๆเนาะ โอเค ลอง sell ก่อนเนาะ อ่าบ่มั่นใจปานใดเนาะ เพราะว่ามันยังมันยังบ่แม่นจุดที่ว่ามันมันกลับโตเทื่อเนาะ แต่ว่าลองเบิ่งก่อนเนาะ ลอง sell เบิ่งเนาะ แต่ว่าตลาดนี่แนวใดก็ลงเนาะ แต่ว่าเบิ่งเนาะ ต้องเบิ่งไม้นี้ออเดอร์นี้คันบ่ลงนำจะซ้ำอีกออเดอร์หนึ่งให้มันลงเนาะ เพราะว่ากรณีนี้เนี่ยมันมาชนในส่วนของที่เป็นแนวรับที่เป็น เอส เอ็ม เอ เนาะ เอส เอ็ม เอ เด้อที่เป็นแนวรับเนาะ เส้นสีแดงหั่นเนาะ ที่เป็นแนวรับเนาะ รู้สึกว่าย่านมันสิลงบ่ได้เนาะ บ่เป็นหยังเนาะ แต่ดู TimeFrame ไกลๆเนาะ ระยะยาวก็คือตลาดยังจะยาวพยายามไหลลงอยู่เนาะ อ่า เดี๋ยวนำสิรอให้มันขึ้นไปติดกันบ่เนาะ เดี๋ยวรอมันก่อนเนาะ อ่ะออเลยเนาะไม่นี่เนี่ยออเลยเนาะ ออได้แล้วก็จะหยุดเนาะ ได้แล้วก็สิเซาละเนาะ พอเอากำไรถือว่าเทรดบ่ไปบ่มาก็หยุดเนาะ ได้กำไร ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ ก็เอาเนาะ ใครจะบ่ได้หยังเนาะ ใครเรียกว่าเอาเอามาเทรดตลาดเนาะ อ่า คันมัน อืมบ่มั่นใจปานใดเว้ย มัก sell อยู่เนาะ อ่ากดบ่ทันเนาะ เดี๋ยวเบิ่ง เพราะว่า TimeFrame ระยะยาวเนี่ยมันมันจะมันจะพยายามลงอยู่เนาะ แต่รอเบิ่งก่อนว่ามันจะเป็นจังไดเนาะทุกคนเนาะ TimeFrame ระยะยาวนี่มันมันจะลงมาอีกเนาะ สังเกตอยู่เมื่อกี้เนาะตอนนำย่อกลับลงไปน้อยๆเนาะ อ่า หลายคนถามอาจารย์บ่เทรด เอฟ ที แต่บ่เทรดคือเก่าเด้อ เอฟ ที ก็เทรดเนาะ แต่ว่าอ่าอยากจะอัดคลิปมาลงให้หลาย ๆ คนเนาะ ให้ทุกคนได้เห็นเนาะว่าอ๋อ หลักๆ เนี่ย ให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะว่า อ่า หลาย ๆ ตลาดให้ทุกคนได้เข้ามาเรียนเนาะ เพราะว่าช่อง YouTube ของนำก็หลักๆ เอาเป็นแนวความรู้ให้กับทุกคนเนาะ ให้ทุกคนมีโอกาสได้ศึกษา ได้เรียนรู้เนาะ ทุก ๆ ตลาดเนาะ นำบ่อยากอ่าเจาะจงว่าแพลตฟอร์มนั้นแพลตฟอร์มนี้แพลตฟอร์มเดียวเนาะ คือสำหรับนำช่องของนำจะเป็นให้ทุกคนได้เรียนรู้ โอเค คันมันขึ้นไปโซนในส่วนของที่เป็นแนวแนวต้านเนาะนำจะ sell ลงทันทีเด้อเนาะขึ้นตรง โอเค sell เลยไม้นี้ถ้าไม่ตายมั่นใจสุด จังหวะนี้นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละงองเลยเนาะ โอเคเนาะ อ่าไม้นี่ไม้นี่เวลามันไปโซนในโซนของที่เป็นอ่าแนว แนวต้านเนี่ยทุกคนเฮา sell นี่กินสบายๆเนาะ การเทรดเนี่ยเฮาย่อเบิ่งกราฟในระยะไกลๆแล้วก็เฮาก็หาจังหวะที่มันต่ำเนาะเทรดอ๋อ Forex ก็คือกันเทรดหยังก็คือกันเนาะการเฮาลิ้นเนาะมันก็ขึ้นกับระยะยาวระยะสั้นเฮาก็ต้องเบิ่ง TimeFrame เนาะ อ่าเฮาเบิ่งอ่าจังหวะตลาดเนาะไม้นี้จัดออเดอร์มั่นใจเลยเนาะอ่า win ไม้นี้ก็สิหยุดเลยเด้อเนาะอ่าโดนๆบ่ได้ลงคลิปเนาะอ่าโอเค งามหลายเนาะกำไรร้อยอ่าเก้าสิบ ยู เอส ดี ที จุดแปดเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้เนาะทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงบ่แนะนำหรือว่าชักชวนไผมาลงทุนเด้อไผที่อยากจะลงทุนแม่นศึกษาให้ดีก่อนการลงทุนทุกๆครั้งเนาะอ่าสำหรับผู้ใดที่สนใจแผนการตลาดเดี๋ยวนำเอาคลิปลงที่สองลงให้เด้อ